ค่ะ เราจะเดินเข้าสู่ภายในนี่ถ้าถ้าเป็นหน้าหนาวเราคงจะสวยมากเลยเนาะ หน้าหนาวนี่คงจะอลังการกว่านี้นะ เนี่ย อ่ะโอ้โหเนี่ยพวกเราสาวๆงานนี้สาวๆนะคะขี้กลากล้อมขี้เกลื่อน
ไปไปยืนในท้องสร้างดิตะวัน
ก็มีหนุ่มๆคนเดียวฮะ
ยืนท้องสร้าง
ท้องช้างโอ
นี่นี่เนี่ย้ ฟังเล่าบ่รู้เรื่องอีก
<laughs> คนคนก็ยิ่งเหมือนช้างอยู่แล้วไม่ใช่ท้องช้าง <laughs> เป็นยังไงคะให้เพื่อนๆดูอืม
เป็นยัง ว่าทายสร้างที่สิมืดเขามืดเขาจะมืดติล่ะ มันเหลียวบ่เห็น
เอาช้างขอถ่ายรูปหน่อยจ้าช้าง
สว่างออกแม่
โอ้ใส่แว่นตาดำมาก็เลย
บ่แมนบ่แมน เดี๋ยวเด้อ
อีกฟากหนึ่งค่ะ ถ่ายแล้วเหรอ อีกฟากหนึ่งนะคะทางฝั่งนู้นก็ยังไปไม่ถึงเดินไม่หมดหรอกค่ะเพื่อนๆไม่ไหว มันกว้างใหญ่ไพศาลมาก อันนี้ถ้ามันขึ้นรั้วก็คงจะสวยมากเลยนะ นี่เขาคงจัดงานไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยค่ะดูนะคะ เขาก็เป็นทางเดิน เขาจัดทางเดินไว้ด้วย สวยดีเนี่ย โอ้นี่อันนี้ก็เป็นนี่เขาเรียกอะไรดอกอะไรอ่ะ ฮะ เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ ถ้ามันขึ้นนี่คงจะสวยมากเนี่ยเขากำลังเลี้ยงค่ะ เขากำลังเลี้ยงโอ้โห เอานี่ถ่ายให้สอจันหน่อย พรเนี่ยเก้าอี้ดูดิ นั่งรอให้พรเลยนั่งรอเลยโอ้ยเราอยากถ่ายกับดอกไม้เดี๋ยวไปก่อนนะ สวยมากโอ้โหตายแล้วนรอนยืนอยู่ตรงนั้นยิ่งสวย โอ้ยตายแล้วคุณคุณผู้ชมดูสิคุณผู้ชมคุณผู้ชม ดูดูดูเดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะ
ห้ามเด็ด
อืม ดึงนะคะ
ไม้ดอก ไม้ประดับทุกชนิด
เขาให้เข้าไปหรือเปล่าเลยนั่นน่ะพากันเข้า
เนี่ยเขาไม่ให้เด็ด
ก็ไม่สว่าง
นู่นน่ะนู่นน่ะพากันชมสวนอยู่น่ะเขาให้เข้าหรือเปล่า
เขาไม่ว่ามั้ง
อืมโอ้โห คือคือเพื่อนๆคะ อ่าไม่อาจที่จะพูดได้ว่าสวยขนาดไหนเพราะว่า ข้างนอกอ่ะมันสวยจริงๆแต่ในภาพมันก็ได้เท่านี้อ่ะเพราะคนถ่ายทำได้เท่านี้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นก็ เอ๊ะเฟื่องฟ้าฝั่งเนี้ยมันจะเหมือนตัวนั้นไหมหรือมันคนละสายพันธุ์
คนละพันมันคนละสีต้น
ฮะ เออเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอันนั้นมันพันธุ์อะไรอ่ะ ฮะซอจัน ทำไมฝั่งนู้นมันเป็นพวงเป็นพวกอันนี้ฝั่งนี้ทำไมมันเรื่องมันคนละพันธุ์เลยคนละช่อกัน
ไม่ใช่ค่ะมันเพิ่งมันเพิ่งจะออกค่ะอันนั้นมันจะบานแล้วค่ะอันนี้มันออกยังไม่หมดค่ะ
อันนี้มัน
มันออกไม่หมดค่ะยังกำลังออกค่ะอันนั้นมันบานแล้วค่ะ
มาแล้วไล่ไล่มาแล้ว
เออโอ้โห
ไหนใครจะถ่าย
นี่ที่ยืนถ่ายจากตรงนี้ลงไปแล้วเป็นดอกไม้สวยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยค่ะ สวยมากคือมุมกล้องของเรามันดูแคบไปเลยนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมัน
ตรงนี้
โอ้โห ของจริงนี่มันเป็น
กล้องเป็นที่กล้อง
เป็นเพราะอะไร
กล้องนี่มันมันมุมมันแคบอะนะ อ่าเราต้องแพลนไปพอแพลนไปมันก็เห็นเฉพาะในส่วนนั้นๆแต่พอของจริงแล้วนี่เราเวอร์ไวมากค่ะ มองดูได้แบบโอ้โห โดยรอบที่สวยมาก
กล้องเสียแต่
มันไม่อาจจะบรรยายอะไรได้นะคะที่มองลงไปที่เห็นทิวเขานู่น โอ้โห นะคะ
อาจารย์ลองยืนหนูถ่ายรูปให้
สวย มีโอกาสแวะมานะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะเขาจะมีการจัด
ไหนอะสวยไหม
นิทรรศการจัดเทศในเทศกาลต่างๆนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะเดี๋ยว แม่ตะวันขอชมบรรยากาศ อ้าวตายละ
แหมหน้าถ่ายตอนตะปุกกบ
ตายแล้วปลาลักอะไร ปลาลัก
ป้ารักกบเยอะไหม
โอ้มีเพื่อนคนหนึ่งพี่คนหนึ่งเขาลื่นค่ะเพราะว่าความหลงไหลในดอกไม้ นะคะ ความหลงไหลในดอกไม้ก็เลย ก็เลยพากันลื่นลงโอ้ยดอกไม้ทำไมมันอลังการมโหระทึกอย่างนี้คะ อือหือ เอาถึงสวยจริงๆเออคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูล้อรถยนต์ค่ะที่เราพูดมาในรถนะคะ ล้อรถยนต์ ไม่ใช่บิ๊กฟุตนะมันยิ่งกว่าบิ๊กฟุตซูเปอร์บิ๊กฟุต นู่นนะเขาทาสี นั่นค่ะมีหลายๆขนาด เราไปยืนเทียบดูสิมันจะเป็นยังไงโอ้นี่ล้อเล็กไหมเคยไปยืนแล้วล้อใหญ่กว่านี้ตั้งเยอะ
เขาทำใหม่แล้วมั้ง
ล้อ ใช่ เนี่ยค่ะที่มองเห็นไวๆอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
นั่งก็เด้อ
เนี่ยนั่นแหละค่ะที่มองเห็นสีสันนั่นนะคะล้อรถนะคะใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน
นู่นเอาไปเราดูล้อรถอ่ะ
โอ้นั่นไงช้างตัวใหญ่มากพร ดูดูดูช้าง
มีลูกมาด้วย มีลูกมาด้วยโดนช้าง
อย่าเพิ่งเรียก
โอ้ ไม่ธรรมดา ไอพอจากใต้ท้องช้างมันโอ้โห ช้างตัวใหญ่มากเลย เนี่ย มาดูดิ เอาเขาให้ตกปลาได้เหรอในนี้
บอบอบอ
ฮะ
ไหนใครตัวบ่
ไง เขาตกปลาป่ะน่ะ เออมันใช่เหรอ
ใช่
ไม่ไม่มันใช่เหรอเขาให้ตกปลาได้เหรอในเนี้ย มันไม่น่าจะตกได้นะ สำหรับในนี้ อืม มันก็เลยดูแปลกๆอะเขาตกปลากันด้วยเหรอ สถานที่ท่องเที่ยว เนี่ยช้างตัวใหญ่เห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้ว
เนี่ยมาดูโขลงช้างแล้ว
มันแดดเนาะพี่แต่ว่าเนาะ
อืม เนี่ยค่ะ เขาตัดเขาทำได้สวยมากเลยค่ะ อืมสวยเนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกขึ้นแล้วก็ตัดตามรูปเลยเนี่ยค่ะล้อรถ
มาดูทางนี้มาดูทะเลทางนี้
เนี่ยมายืนดูล้อรถสิมายืน เนี่ยค่ะ อุ้ยพรเอากล้องพรมานี่มาถ่ายรูปให้หน่อย
คุณแล้วก็จุดชมวิวความพี่ตะวันทั้งเทิง
นั่นไงล้อรถน่ะอยู่น่ะ
<laughs> จีจ้ากันใหญ่เลยค่ะ สนุก โอ้ยคุณผู้ชมคะ เอ่อกล้องมันอาจจะไกลเกินไปพอเรามองลงไปนะคะ เราจะเห็น
น้ำน้ำ
สันเขื่อนค่ะ แล้วก็เห็นน้ำตรงเขื่อนสวยมาก
เคลื่อนขามบ่
ฮะ
มีเคลื่อนขามบ่เตียงมากบ่
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามคุณเปรียว สวยมากค่ะข้างล่างโอ้ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงหน้าผากันนะคะ ตอนนี้ขอเก็บภาพบริเวณแถว ล้อรถเนี่ยค่ะ เอาละพอลองเข้าไปยืนเทียบเลย เนี่ยค่ะล้อรถ อันนี้เขารถสำหรับวิ่งในเมืองนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเราจะเห็น เนี่ย เห็นไหม เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ นี่แหละค่ะ ถึงอันนี้ อันนี้ขนาดใหญ่สุด ขนาดรองลงมา ขนาดเล็กลงมา
ใช่ไปเนี่ย
แม่อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> แอคชั่นทั้ง
เดี๋ยวเราเก็บภาพกันก่อนแล้วเราว่าอีกทีหนึ่งเนาะ